Marvel Agents of SHIELD เมื่อโลกเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด และอันตรายกว่าที่เคยเป็น แค่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จอมพลังคงยังไม่เพียงพอ หน่วยชิลด์จึงเกิดขึ้นมาเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สวัสดีครับ วันนี้SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Marvel Agents of SHIELD ซีซั่นที่ 1 หน่วยปฏิบัติการสายลับชิลด์ภาพยนตร์ซีรีส์จากทางค่าย Marvel ที่จะเติมเต็มเนื้อหาของภาพยนตร์ต่างๆ ในจักรวาล Marvel แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ที่เขตพรมแดน โคสันถูกจับตัวมาสอบสวน ซึ่งมันเป็นภารกิจที่พวกเขาจะต้องพาตัวเจ้าหน้าที่ชอออกมาจากแนวพรมแดน ก่อนที่โคสันจะได้รับความช่วยเหลือจากวอร์ดและเมย์ พวกเขาได้พาชอขึ้นมาบนเครื่องบิน และได้นำเอาข้อมูลทั้งหมดที่ชอได้สืบมา กลับไปที่ศูนย์บัญชาการของหน่วยชิลซึ่งข้อมูลที่ได้มามันเป็นข้อมูลระดับ 8 ทำให้ทีมของโคสันที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ต่ำกว่าระดับ 8 ไม่สามารถรู้ได้ ตอนนี้ทีมของโคสันได้เดินทางมาถึงศูนย์ของชิลซึ่งสกายที่เป็นเด็กฝึกงานระดับของเธอนั้นก็ยังไม่ถึง1เธอต้องฝึกงานต่อเพื่อที่จะได้แต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยชิลสกายถามว่าที่นี่ฉันสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ใช่ไหม บางทีข้อมูลของพ่อแม่ฉันอาจจะอยู่ที่นี่ โคสันบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมช่วย แต่ว่าตอนนี้เรามีงานที่ใหญ่กว่านั้น เจ้าหน้าที่ซิดเวลได้พาทีมของโคสันผ่านประตูเพื่อไปรับฟังภารกิจ ซึ่งมีแค่เจ้าหน้าที่ระดับ 7 และ 8 เท่านั้น ที่จะสามารถผ่านเข้าห้องปฏิบัติการได้ทำให้ฟิตซิมอนและสกายไม่สามารถเข้าไปรับฟังภารกิจในครั้งนี้ได้ โคสันได้เข้าพบกับเจ้าหน้าที่แฮนที่เป็นหัวเรือที่นี่ แฮนบอกว่าจากการถอดข้อมูลที่ได้มาจากชอ เราได้ข้อมูลว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนออสเซเชียใต้ได้สร้างอาวุธที่เรียกว่าเอสปิโตเนียนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สร้างคลื่นเสียงที่สามารถสั่งการอาวุธได้ในระยะไกล มันสามารถสั่งการอาวุธทุกอย่างในโลกได้ตั้งแต่จรวดเฮลิคอปเตอร์รวมไปถึงหัวรบนิวเคลียร์แฮนบอกโคสันว่าฉันต้องการทีม2คนที่ข้ามเขตแดนไปอย่างเงียบๆเข้าไปปิดเครื่องภายใน 24 ชั่วโมง แต่ต้องมีวิศวะคนหนึ่งที่เข้าไปปิดเครื่องที่นั่น เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง ดังนั้นฟิตและบอร์ดได้รับภารกิจให้ไปยังเขตศัตรู โคสันบอกว่าถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่ ทีมของชิลจะไปรับพวกเขาออกมา เมื่อพวกเขาเริ่มออกเดินทาง สกายเข้ามาถามโคสันว่าภารกิจแบบนี้เราควรจะไปด้วยไม่ใช่หรอ โคสันบอกว่าคนที่คุมภารกิจนี้เป็นสุดยอดหัวกะทิ ฉะนั้นเราจึงเชื่อระบบ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงพรมแดน ก่อนที่วอร์ดจะนำเครื่องส่งสัญญาณมาติดตั้งไว้ที่เขตพรมแดน ตอนนี้เครื่องบินของโคสันได้รับการตรวจเช็คจากทีมของชิลหลังจากที่พวกเขาใช้มันทำภารกิจมา ซิมมอนได้เก็บเอาปืนยาสลบของฟิตใส่ไว้ในเป้ สกายเข้ามาบอกกับซิมอนว่าพวกคุณอาจจะทนได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันทนไม่ได้หรอกฉันจะไปถามโคสันตอนนี้แฮนและโคสันได้วางกลยุทธ์ในการส่งกำลังเสริมเข้าไปช่วยฟิตและวอร์ด หลังจากที่ฟิตและวอร์ดเข้ามาในบาร์เหล้าตามแนวพรมแดนพวกเขาถูกจับตัวเอาไว้และกำลังจะถูกมาท่าหัวหน้าของคนที่นี่ทำการสังหารฟิตได้ทำการใช้พลังแม่เหล็กดับไฟที่บาร์ ทางด้านของสกายเธอเข้ามาถามโคสันว่าฟิตกับบอร์ดพวกเขาไปทำภารกิจอะไรแต่โคสันไม่ยอมบอกเขาบอกให้เชื่อระบบสกายจึงเสนอให้ซิมอนช่วยเธอในการหาข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้ซิมอนที่เป็นห่วงฟิตเธอจึงยอมตกลงซึ่งตอนนี้ฟิตได้ช่วยพวกมาท่าซ่อมไฟฟ้าเพื่อที่พวกเขาจะได้ดูบอลต่อจนฟิตสามารถซ่อมเครื่องปั่นไฟได้และนั่นก็ทำให้ทั้งสองได้รับความช่วยเหลือจากมาท่าที่จะพาพวกเขาทั้งสองข้ามเขตแดนไปสกายกับซิมอนเข้ามาในศูนย์ของชิลซึ่งมีแค่ซิมอนเท่านั้นที่สามารถผ่านประตูมาได้ซิมอนได้ทำการเปิดแผงวงจรควบคุมเพื่อที่จะแฮกเข้าไปในระบบของชิลโดยที่มีสกายให้คำแนะนำระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของชิลเจ้าหน้าที่ซิดเวลได้พบว่าซิมอนกำลังเปิดแผงวงจรควบคุมซิมอนจึงทำการยิงปืนสลบใส่ซิดเวลทำให้เขาสลบไปก่อนที่เธอจะได้ข้อมูลมาทำการแฮกเข้าระบบสกายบอกว่าเราสามารถแฮกเข้าไปดูข้อมูลได้แค่3นาทีเท่านั้นเราจะต้องไปบอกเมย์เรื่องนี้ด้วยหลังจากนั้นสกายได้แฮกเข้าไปดูก็พบข้อมูลของชิลมากมายรวมไปถึงข้อมูลที่ถูกลบไปด้วยแต่ว่าเวลาก็เหลือน้อยแล้วเธอจึงตัดใจที่จะเข้าไปดูข้อมูลเหล่านั้นสกายเลือกที่จะเข้าไปดูข้อมูลภารกิจของชิลและเธอก็พบว่าภารกิจนี้มันไม่มีทีมช่วยเหลือที่จะเข้าไปช่วยฟิตและวอร์ดนั่นหมายความว่ามันเป็นภารกิจฆ่าตัวตายโคสันเข้ามาเตือนสกายสกายบอกว่าพวกชิลกำลังจะส่งฟิตและวอร์ดไปตายมันไม่มีทีมช่วยเหลือพวกเขาระหว่างที่ฟิตปิดเครื่องได้ที่นั่นจะถูกระเบิดทันที ทางด้านของฟิตและวอร์ดที่เข้าไปในฐานทัพของพวกออสเตรเชียก่อนที่ฟิตจะทำการปิดระบบของเครื่องเอสปิโตเนียสโคสันจึงเข้าไปพบกับแฮนเพื่อถามถึงทีมช่วยเหลือที่จะเข้าไปช่วยเหลือลูกทีมของเขาแต่คำตอบที่ได้ก็คือแฮนบอกให้โคสันจงเชื่อในระบบทางด้านของวอร์ดเขาทำการส่งสัญญาณไปแจ้งกับทีมช่วยเหลือแต่มันไม่มีใครตอบกลับมาทำให้วอร์ดรู้ว่าตอนนี้พวกเขาถูกลอยแพสกายได้เข้าไปแจ้งกับเมย์ว่ามันไม่มีทีมช่วยเหลือที่จะเข้าไปช่วยฟิตและวอร์ดและในครั้งนี้โคสันจึงร่วมด้วยในการเดินทางไปช่วยลูกทีมเมื่อพวกเขาสามารถปิดเครื่องได้สำเร็จทั้งสองจึงหนีออกมาจากฐานทัพแต่ว่าตอนนี้ทหารของออสเตรเลียได้ล้อมพวกเขาเอาไว้ทำให้พวกเขาไม่มีทางหนีแล้วและในขณะนั้นเมย์ได้นำเครื่องบินมารับทั้งสองไว้ได้ทันภารกิจในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากนั้นโคสันจึงเข้ามาแจ้งกับสกายว่าตอนนี้ข้อมูลของพ่อแม่สกายนั้นเขาได้เจอแล้วโคสันบอกว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นของคนที่นำตัวสกายไปไว้บ้านเด็กกำพร้าซึ่งคนคนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยชิล เขาบอกว่าเราไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นแม่ของคุณหรือว่าเป็นคนที่นำคุณไปบ้านเด็กกำพร้า และสิ่งนั้นก็ทำให้สกายมีหวังที่จะตามหาครอบครัวของเธอ ซึ่งความจริงแล้วแม่ของสกายนั้นถูกฆ่าตายไปแล้ว โคสันจึงขอให้เมย์เข้ามาช่วยสืบความจริงเรื่องนี้ ตอนนี้ทีมของโคสันได้เข้ามาตรวจสอบวัตถุต่างดาวที่ประเทศอังกฤษ สกายบอกโคสันว่าชาวแอสการ์ดก็เป็นเอเลี่ยนจากดาวอื่นที่มาโลกของเราครั้งแรกเมื่อหลายพันปีก่อน ตอนนั้นพวกเราไม่รู้จักคำว่าเอเลี่ยน จึงคิดว่าพวกเขาคือเทพเจ้า หลังจากนั้นฟิตพบเข้ากับชิ้นส่วนของยานอวกาศ แต่พวกเขาต้องเก็บเอาไว้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คนแตกตื่นได้ ในอุทยานแห่งชาติที่นอร์เวย์ ทีมพิทักษ์อุทยานได้เข้ามาตรวจสอบต้นไม้ในเขตป่าไม้โบราณ ก็พบว่ามันมีคนทำสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ ในเขตป่าไม้โบราณนั้น เจคอบและพีทาสองสามีภรรยาได้เข้ามาที่นี่ตามคำบอกใบ้ที่พวกเขาได้มา ก่อนที่เจคอบจะขึ้นไปตัดต้นไม้ และได้ชิ้นส่วนของวัตถุต่างดาวที่มันฝังอยู่ในต้นไม้มาเป็นเวลาหลายพันปี และเมื่อพีทาลองจับมันดู มันทำให้เธอเกิดความคลุ้มคลั่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้ามาพบกับทั้งสองทำให้พีทาผลักเจ้าหน้าที่จนกระเด็นออกไป หน่วยชิลได้เข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ ซิมอนทำการสแกนร่องรอยของวัตถุต่างดาว และส่งมันไปให้กับฟิต เมื่อฟิตอ่านค่ารังสีดู ปรากฏว่าค่ารังสีมีค่าเดียวกับค้อนของธอร์ซึ่งแปลว่าไม้เท้าชิ้นนี้เป็นของจากแอสการ์ด หลังจากนั้นพวกเขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ก่อเรื่อง เจคอบในสตอม และพีทาลาเซนผู้คลั่งไคล้เทพนอร์เวย์ ฟิตได้ทำการสร้างแบบจำลองไม้เท้าออกมา เมื่อมันเป็นของจากแอสการ์ด สกายเสนอให้ทอมาช่วย แต่โคสันบอกว่าผอ.นิค ฟิวรี่บอกว่าตามตัวทอไม่ได้ พวกเขาจึงต้องเดินทางไปถามผู้เชี่ยวชาญนิยายนอร์เวย์ระดับโลก เอเลียส แลนดอฟ อาจารย์มหาลัยที่เซเวีย ประเทศสเปน เมื่อโคสันเข้ามา เขาพบว่าอาจารย์แลนดอฟมีปากกาของสะสมอันเก่า แลนดอฟจึงถามว่าคุณมาที่นี่แสดงว่ามีอะไรให้ผมช่วยใช่ไหม คุณโคสัน โคสันบอกว่าเจอของในป่านอร์เวย์พร้อมกับนำแบบจำลองของไม้เท้ามาให้กับแลนดอฟดู แลนดอฟบอกว่าดูจากอักขระพวกนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไม้เท้าของพวกเบอร์เซอร์เกอร์ ตำนานทหารเบอร์เซอร์เกอร์นักรบจากชาวแอสการ์ดที่แข็งแกร่งอย่างมาก และไม้เท้านี้ทำให้นักรบมีความโกรธเกรี้ยวจนควบคุมไม่ได้ ในตำนานหัวหน้านักรบเบอร์เซอร์เกอร์ได้มาต่อสู้ที่โลก จนสุดท้ายเขารักโลกใบนี้ เขาจึงอยู่โลกใบนี้ต่อ ในขณะที่ลูกน้องได้กลับแอสการ์ดไป และไม้เท้าเขาได้ทำการหักมันออกเป็น3ท่อน เพื่อแยกไปซ่อนในที่ต่างๆของบนโลก อันแรกเกี่ยวกับต้นไม้ และพวกนั้นก็ได้ไปแล้ว อันที่2ซ่อนอยู่ในถ้ำที่มีกระดูกเต็มไปหมด อันที่3มันใกล้กับพระเจ้า แลนดอฟเสนอว่าให้ลองตามหาที่เกาะแบ็กฟินที่ประเทศแคนาดา แต่เมื่อโคสันส่งทีมไปหากลับไม่พบอะไรเลย สกายได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์จนพบข้อมูลว่าชิ้นส่วนของไม้เท้าอาจจะอยู่ที่นี่ที่ซิดเวลประเทศสเปน พวกเขาจึงส่งตัววอร์ดและสกายลงไปหาของในถ้ำจนกระทั่งฟิตได้เห็นสัญญาณของไม้เท้า เขาจึงบอกให้วอร์ดตามไป จนกระทั่งวอร์ดได้พบเข้ากับอาจารย์แลนดอฟที่มีไม้เท้าอยู่ในมือ แต่เมื่อวอร์ดทำการจับไม้เท้าทำให้เขาเห็นภาพในอดีต ภาพที่น้องชายของเขาจมน้ำสกายได้เข้ามาช่วยวอร์ด ตอนนี้แลนดอฟได้นำไม้เท้าหนีกลับมาที่รถ ก่อนที่จะพบเข้ากับพวกเจคอบ และไม้เท้าก็ถูกเจคอบและพีทาเอาไป ตอนนี้วอร์ดเขาไม่ปกติ อะดรีนาลีนในร่างกายของเขาสูงขึ้น สิ่งนั้นทำให้เขาโมโหง่าย ตอนนี้กลุ่มของเจคอบและพีทาได้ปลุกระดมคนที่เชื่อเรื่องของเทพเจ้า ในห้องสืบสวน โคสันและวอร์ดได้เข้ามาสืบสวนแลนดอฟ วอร์ดที่กำลังคลุ้มคลั่งได้แทงมีดไปที่แลนดอฟ แต่แลนดอฟก็สามารถหยุดวอร์ดไว้ได้ จนทำให้โคสันรู้ว่าแลนดอฟก็คือชาวแอสการ์ดและเป็นหัวหน้าเบอร์เซอร์เกอร์ที่ไม่ยอมกลับแอสการ์ดไป แลนดอฟเล่าว่าตอนที่เขาอยู่ที่แอสการ์ดเขาเป็นช่างทุบหิน และทำแบบนั้นมา 4,000 ปี จนกระทั่งมีการหาทหารอาสามารบ เขาจึงอาสามาที่นี่ โคสันถามว่าไม้เท้าส่วนสุดท้ายอยู่ที่ไหน แลนดอฟจึงบอกว่ามันอยู่ที่เกาะไอร์แลนด์ พวกเขาจึงเดินทางไปที่นั่น แต่ว่าตอนนี้เจคอบได้มาที่นี่ก่อนพวกเขาแล้ว เจคอบได้ทำการแทงไม้เท้าเข้าไปที่กลางอกของแลนดอฟ โคสันจึงช่วยแลนดอฟเอาไว้ โดยการล้วงเข้าไปในหัวใจของแลนดอฟเพื่อช่วยให้ร่างกายของเขาฟื้นตัว เพราะว่าชาวแอสการ์ดสามารถรักษาตัวเองได้ วอร์ดได้ทำการต่อสู้กับพวกเจคอบและสามารถเอาชนะพวกนั้นได้ ส่วนเมย์ก็ได้ต่อสู้กับพีทา เธอทำการประกอบไม้เท้า และใช้มันจัดการกับพีทาได้ หลังจากนั้นสกายได้เข้ามาปลอบวอร์ด เธอบอกให้วอร์ดระบายกับเธอได้ ถ้าวอร์ดต้องการ เรื่องราวในตอนที่ 7 และ 8 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้